ความแล้วตอนที่เดิม ผมได้ทำการไม้ขีดไฟเสร็จไปแล้ว และในคลิปนี้ผมจะมาทำการรองเท้าไฟกับมังกรพ่นไฟ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Let's go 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 โกโกวา มา การ์ดใบต่อไปก็คือการ์ดรองเท้าไฟ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็เพิ่งมาสงสัยว่าทำไมผมเรียกมันว่ารองเท้าไฟวะ เพราะว่าในภาพมันก็ไม่ได้มีรองเท้า อาจจะช่างมันละกัน ไอความสามารถของการ์ดใบนี้เนี่ยก็คือหลังจากที่คุณใช้ไปแล้วเนี่ย ใน turn เนี้ยถ้าคุณเดินผ่านช่องไหนอ่ะไอช่องนั้นอ่ะก็จะติดไฟ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือถ้าคุณไปเดินผ่านช่องที่มีผู้เล่นอยู่ ผู้เล่นทั้งหมดในช่องนั้นน่ะจะได้รับสถานะเจ็บ2แต่ว่าตอนหลังผมไป nerf มาแล้วให้มันเหลือแค่เจ็บ1เพราะว่าเจ็บ2เนี่ยมันน่าจะโกงเกินไป โอเค ทีนี้มาในส่วนของการเขียนโค้ด การเขียนโค้ดเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าไอความสามารถแบบนี้เนี่ยมันยังไม่เคยมีในเกมมาก่อน ซึ่งก็หมายความว่าผมก็ต้องเขียนโค้ดมันขึ้นมาใหม่ทั้งหมด และโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผมเพิ่มฟีเจอร์ใหม่อะไรเงี้ยมันมักจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ตามมาด้วยเสมอ แต่ผมไม่อยากจะเอ่ยถึงมันเพราะว่าผมไม่อยากเจอมันนะครับเอาเป็นว่าผมก็ขอเวลาเขียนโค้ดสักครู่หนึ่งเหมือนเดิม โอเค ในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าผมใช้วิธีไหนในการเขียนโค้ดการนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือผมสร้างตัวแปรตัวแปรหนึ่งขึ้นมาก่อน เพื่อเอาไว้เช็คว่าผู้เล่นน่ะได้ใช้การ์ดรองเท้าไฟไปหรือยัง ถ้าตัวแปรนี้เป็นจริงนะครับ ตอนที่คุณเดินผ่านในแต่ละช่องอ่ะ มันจะทำการเรียกฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่จะทำให้พื้นที่นั้นน่ะติดไฟ แต่ว่าในตอนที่มันจะเรียกฟังก์ชันนี้เนี่ย มันจะเช็คก่อนว่าช่องนั้นน่ะมันไม่มีผู้เล่นอื่นอยู่ใช่ไหม เพราะว่าถ้ามีผู้เล่นอื่นอยู่เนี่ย มันจะทำการเรียกใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งแทน ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่มันจะทำ damage ใส่ผู้เล่นทั้งหมดที่อยู่ในช่องนั้น แล้วก็หลังจากที่คุณเดินเสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวแปรนั้นน่ะก็จะมีค่ากลับไปเป็นเท็จ โอเคครับผมคร่าวๆก็มีประมาณนี้ ไปดูผลลัพธ์กัน เดี๋ยวให้สีแดงเดินอย่างนี้ปุ๊บ นี่นะใช้เดิน2ช่องตึ๊บตึ๊บเอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไฟมันโดนตัวเองได้ปะ อันนี้น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ขอเวลาแก้โค้ดแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
มารอบนี้ไม่พลาดแล้ว นี่นะรองเท้าไฟนะ แล้วก็เดิน6ช่องอย่างนี้ นี่เป็นไงใช้งานได้แล้ว โอเค เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวให้สีน้ำเงินเนี่ยใช้รองเท้าไฟอย่างนี้ แล้วก็เดินสักประมาณ8ช่อง เดี๋ยวดูซิจะเป็นไง ปึ๊บปึ๊บนี่ เอ๊ะ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น โปรดติดตามตอนต่อไป หยอกหยอก เฮ้ย กลับมาก่อนนะ จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวให้สีน้ำเงินเนี่ยใช้รองเท้าไฟอย่างนี้ แล้วก็เดินสักประมาณ8ช่อง เดี๋ยวดูซิจะเป็นไง ปึ๊บปึ๊บนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว มันขึ้นไปได้ไงวะน่ะ อ้าว แย่แล้ว แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ใช่ เจ้าสิ่งนั้น มันมาถึงแล้ว เฮ้ย มาจนได้สินะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นผมก็ต้องหาวิธีกำจัดเจ้าบั๊กนี้ก่อนละ งั้นก็ได้เวลาของการ แก้บั๊ก <coughs> สำหรับการที่ผมจะแก้บั๊กได้เนี่ย สิ่งแรกที่ผมต้องทำเลยก็คือ ผมต้องทำให้บั๊กมันเกิดอีกรอบหนึ่งให้ได้ก่อน ใช่ครับ ถูกแล้ว เพราะว่าถ้าผมจะแก้บั๊กได้เนี่ย ผมก็ต้องรู้ก่อนว่าบั๊กเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไร และนี่แหละครับ ก็คือส่วนที่มันยาก จากข้อมูลของผมในตอนนี้เนี่ย ผมมีผู้ต้องสงสัยอยู่ทั้งหมด2อย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือกำแพง อย่างที่2ก็คือการเดินถอยหลัง และนี่นะ ก็คือผมจำลองสนามขึ้นมาใหม่ แล้วก็ผมจะใช้รองเท้าไฟแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้สีน้ำเงินเนี่ยทำการเดินชนกำแพงแล้วถอยกลับมา นี่สรุปก็คือมันเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นบั๊กจริงด้วย แต่ว่าเพื่อความชัวร์เนี่ย ผมจะทำการทดสอบอีกรอบหนึ่ง นี่นะ เดี๋ยวผมให้สีน้ำเงินเนี่ยมันชนกำแพงแล้วก็ทะลุไปข้างบนเหมือนเดิมเลย ใช่ครับ แต่ว่าปรากฏว่าในรอบนี้เนี่ย สีน้ำเงินมันกลับไม่ทะลุขึ้นไปซะอย่างนั้น ทำให้ผมต้องกลับไปย้อนดูโค้ด และนี่ก็คือโค้ดที่จะทำให้ผู้เล่นหยุดเมื่อถึงช่องแรก ประกอบไปด้วย2เงื่อนไขด้วยกัน เงื่อนไขแรกเนี่ยก็คือผู้เล่นน่ะจะต้องอยู่ในช่องแรก ใช่ และเงื่อนไขที่2เนี่ยก็คือสถานะถอยหลังต้องเป็นจริง ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยผมสงสัยไปที่การเดินถอยหลังมากกว่า อ๋อ แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะครับว่าทำไมเวลาที่มันถอยหลังไปแล้ว แล้วมันทำไมมันถึงกลับขึ้นไปข้างบนได้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือเพราะว่าผมเก็บตารางเนี่ยเป็น list ใน Python ทีเนี้ยเวลาที่มันถอยหลังอ่ะค่ามันจะน้อยไปเรื่อยใช่ไหม พอที่มันถึงจุดที่เป็น-1เนี่ย มันจะวนกลับไปที่ตัวสุดท้ายก็คือช่องบนสุดนั่นเอง แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันควรจะหยุดตั้งแต่ช่องแรกแล้ว